ในเย็นวันหนึ่ง ท่ามกลางความวุ่นวายของซอยเล็กๆ ในกรุงเทพมหานคร พลอย เด็กสาวมัธยมปลายกำลังปิดท้ายการไลฟ์สดของเธอ เสียงที่ฉะฉานและมั่นใจดังออกมาจากสมาร์ทโฟน ขณะที่เธอกำลังพิสูจน์ให้ผู้ติดตามนับร้อย เห็นว่าเรื่องเล่าอาถรรพ์ที่ถูกแชร์กันนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงเงาของสายไฟที่แกว่งไปมา สำหรับเธอแล้วทุกสิ่งบนโลกสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เธอเดินกลับบ้านโดยมีโลกทั้งใบอยู่ในจอโทรศัพท์ จนแทบไม่ได้สังเกตสิ่งรอบข้าง แม้แต่ศาลพระภูมิเก่าแก่ที่ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบมุมหนึ่งของซอย ก็เป็นเพียงฉากประกอบฉากหนึ่งในชีวิตประจำวันของเธอเท่านั้น แต่แล้วการแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำก็ดังขึ้น พลอยถอนหายใจอย่างหัวเสียและเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋า เป็นครั้งแรกในเย็นวันนั้นที่เธอเงยหน้าขึ้นมองโลกด้วยตาของตัวเองจริงๆ และนั่นคือตอนที่เธอได้ยินมัน เสียงร้องเล็กๆ ที่แหลมและเปราะบาง ดังมาจากข้างทาง ความสงสัยนำทางพลอยไปยังใต้พุ่มไม้ข้างเสาไฟฟ้า ที่นั่นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจิ๋วขนาดเท่าฝ่ามือกำลังซ่อนตัวอยู่ ขนของมันเป็นสีขาวนวลราวปุยเมฆ ดวงตาสีอำพันกลมโตจ้องมองมาอย่างหวาดระแวง หางยาวเป็นพู่ระยิบระยับคล้ายเกล็ดปลา แต่ที่น่าสังเกตที่สุดคือปีกข้างหนึ่งที่ดูลู่ลงอย่างผิดรูป ในใจของเธอตั้งคำถาม มันคือกระรอกเผือกหายาก หรืออาจจะเป็นสัตว์ทดลองที่หลุดออกมาจากที่ไหนสักแห่ง พลอยค่อยๆย่อตัวลง ยื่นมือออกไปช้าๆ เพื่อบอกให้มันรู้ว่าเธอไม่ได้มาเพื่อทำร้าย ค่ำคืนนั้น ภายในห้องนอนที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทคและโปสเตอร์วงดนตรี พลอยกำลังทำแผลที่ปีกของเจ้าตัวเล็กอย่างเบามือที่สุด เธอตั้งใจว่าจะแอบพามันไปหาสัตวแพทย์ในวันรุ่งขึ้น แต่คืนนี้คงต้องซ่อนมันไว้ให้ดีที่สุด เพราะถ้าแม่ของเธอมาเห็นเข้า มีหวังบ้านแตกอย่างแน่นอน เธอถ่ายรูปสิ่งมีชีวิตตัวน้อยแบบเบลอๆ แล้วโพสต์ลงในเว็บบอร์ดของกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์แปลก แต่คำตอบที่ได้กลับมีแต่ความกังขาและเรื่องตลกขบขัน พลอยปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ลงอย่างเหนื่อยใจ แล้วหันไปมองเจ้าตัวเล็กที่เริ่มพล้อยหลับไปแล้ว ทันใดนั้นเอง หลอดไฟบนเพดานก็กระพริบถี่ๆ ก่อนจะกลับมาสว่างดังเดิม พลอยคิดว่าเป็นแค่ไฟตกธรรมดา แต่แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาประหลาดที่มุมห้อง มันมีรูปร่างไม่ชัดเจน คล้ายควันสีดำที่กำลังรวมตัวกันอย่างเชื่องช้า และดูดกลืนแสงรอบตัวเข้าไป แต่เพียงชั่วพริบตาที่เธอขยี้ตา เงาดำนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พลอยส่ายหัวไล่ความฟุ้งซ่าน เธอคงจะเหนื่อยเกินไป กลางดึกสงัด ความเย็นยะเยือกที่ผิดปกติปลุกพลอยให้ขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ที่มุมห้อง เงาหมอกได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง ใหญ่กว่าเดิม เข้มข้นกว่าเดิม มันค่อยๆ เคลือบคลานไปตามพื้นอย่างเงียบเชียบราวกับอสรพิษร้าย เป้าหมายของมันคือสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่กำลังหลับไหลอยู่บนโต๊ะ วิมานสะดุ้งตื่น ขนทั้งตัวของมันลุกชัน มันส่งเสียงขู่ในลำคอ ขณะที่เงาหมอกยืดตัวสูงขึ้น กลายเป็นรูปร่างคล้ายมือที่กำลังจะตะครุบเหยื่อของมัน และในวินาทีนั้นเอง ทั่วร่างของวิมานก็เปล่งแสงสีทองนวลออกมา สว่างวาบไปทั้งห้อง เงาหมอกหดตัวกลับอย่างรวดเร็วราวกับโดนของร้อน ก่อนจะสลายตัวหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเย็นที่จับขั้วหัวใจ แสงจากตัววิมานค่อยๆหรี่ลง มันหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แสงสว่างเมื่อครู่ปลุกพลอยให้ตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงีย เธอเห็นเจ้าตัวเล็กกำลังตัวสั่นเทา จึงอุ้มมันขึ้นมาไว้ในมือ มันซุกตัวเข้าหาความอบอุ่นจากฝ่ามือของเธอทันที พลอยมองไปรอบห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทำไมอากาศถึงได้เย็นเยียบขนาดนี้ เธอจ้องมองสิ่งมีชีวิตในมืออย่างพิจารณาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา และเงาที่เธอเห็นก็อาจจะไม่ใช่ภาพลวงตา สายตาของพลอยเหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง คืนนี้แสงไฟจากศาลพระภูมิฝั่งตรงข้ามถนน ดูเหมือนจะส่องสว่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมา